สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขาเป็นอย่างไร และเขามีอะไรอยากบอกคุณ เรามาดูตัวเขา เขาคิดอย่างไรกับชีวิตเขาจะทำอย่างไร เขารู้สึกอย่างไร มิตรภาพ บำรุงความสัมพันธ์ เขาจะดูแลความรักระหว่างคุณกับเขา มิตรภาพที่ดี การบำรุงดูแล หัวใจคุณ หัวใจเขา ความรัก ความเข้าใจกัน บำรุงดูแล ความสัมพันธ์ ความรักนี้ ความกตัญญู เขาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ใช้ที่มีความกตัญญู ความรัก ความเข้าใจ ความห่วงใย ความรัก ความเข้าใจกัน การตอบแทน ความอบอุ่น ความเข้าใจกตัญญู ในความรัก ความเข้าใจกันนี่ก็ดูแลบำรุงความรัก คุณธรรม นำสู่หนทางแห่งความดี รักอยู่ในคุณธรรม สิ่งที่ดีงามในชีวิตความรัก ทำในสิ่งที่ดี เชื่อสัญชาตญาณ ความสามารถเขาเชื่อมั่นในตัวเขา ความรัก ความเข้าใจกัน ความต้องการ ความรัก ความปรารถนา ความสมบูรณ์แบบในชีวิต ความอบอุ่น ความรู้สึกเขา ความคิดกับความรัก เรามาดู ชีวิตเขาเป็นอย่างไรอีก เขาจะทำอย่างไร เขาคิดอย่างไร เพื่อน มีความสุขเป็นเพื่อน รู้ใจกัน เข้าใจกันกับความรัก กับคุณ ความเข้าใจ กรวดน้ำ นำสิ่งดีๆมาให้คุณ ความสุขความเข้าใจ ทำบุญกุศล เหมือนเขาคิดในทางที่ดี ที่เป็นบุญเป็นกุศล ทำเพื่อความรัก เพื่อคุณ บำเรอสุขนะต้องการให้คุณมีความรักความสุขกับชีวิตความรัก ที่มีความสุขความเข้าใจกัน นำสิ่งดีๆมาให้คุณ ที่เป็นบุญเป็นกุศล จินตนาการความฝันความปรารถนา ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ความรักที่มีความสุข คุณอยู่ในจินตนาการความฝันของเขา บริวาร ชีวิตที่สงบสุขมีบริวารมีความรักความอบอุ่นความเข้าใจกัน แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นมีฐานะที่ดีนะอยู่ในจินตนาการความฝันความหวังความปรารถนา ให้บำเรอสุข ยื่นมือเข้ามาช่วย เหลือ มีคุณช่วยเหลือมีคุณเป็นกำลังใจเป็นเพื่อนกัน เพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนคอยปรึกษาพูดคุยเข้าใจกันเวลามีปัญหาอุปสรรคไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่วยเหลือกันมีคุณมาช่วยเหลือมีคุณเป็นกำลังใจ คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหากับคนอื่น มือที่สาม ไม่ว่าคนอื่นที่คิดไม่ดีที่ทำไม่ดีที่ใส่ร้ายที่มีปัญหานำปัญหามาให้ แล้วเขาก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้ผู้ที่มีปัญหาให้ระหว่างคุณกับเขา เขาก็จะแก้ไขปัญหาด้วยความดีทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ดีงาม ที่คู่กันกับไพ่กรวดน้ำทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นคนที่เข้ามาทำให้มีปัญหา ระหว่างคุณกับเขานี่ก็ทำบุญ เพื่อความสุขเพื่อคุณมีความสุขเพื่อความรักความเข้าใจกัน เหมือนเขาจะเอาบุญกุศล คุณธรรมนำทางชีวิต ไกล่เกลี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไกล่เกลี่ยพูดคุยทำความเข้าใจกันกับความรักนี้กับชีวิตความรัก พูดคุยที่ดีและจินตนาการความฝันที่มีความสุขเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุปสรรคปัญหากับคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ ความเขาต้องการพูดคุยไกล่เกลี่ยทำความเข้าใจประนีประนอม ไม่ขัดแย้ง ค่อยพูดคุย หลักฐาน เหมือนเขาทำได้ เขาใช้เหตุผล คำสัญญา เขาสัญญากับคุณชีวิตที่จะมีความสุข หรือเขาเคยสัญญากับคุณ เขาจะทำให้ได้นะ เขามีเหตุมีผลที่จะคิดที่จะลงมือทำกับชีวิต ใช้เหตุผลหลักฐาน การพูดคุยมีปัญหาอะไรก็ใช้เหตุและผล มาพูดคุยกัน มีคุณคอยช่วยเหลือเขา ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีมือของคุณมาช่วย มาเข้าใจกัน เขาก็มีความสุข เพื่อความสุข ของชีวิตครอบครัวระหว่างคุณกับเขา จินตนาการความสุขความสำเร็จสมหวัง แล้วเหมือนเขาว่าเขาจะทำให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดนะปัญหากับบุคคลอื่นเข้ามา แล้วเขาก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลกรวดน้ำทำบุญให้ผู้ที่ทำร้าย เข้ามามีปัญหา ในชีวิตในความรัก เพราะใบสรุปก็ใช้เหตุผล อันนี้ก็ไก่เกลี่ย เขามีอะไรอยากบอกคุณ ข้อความ จากเขาถึงคุณ ฉันต้องการ มากกว่านี้ ต้องการอีก ต้องการคุณ อยู่ใกล้คุณ มีคุณ อยู่ใกล้เขา แสงสว่าง คุณคือแสงสว่าง มีคุณอยู่ใกล้ มีคุณเป็นกำลังใจ เขาว่าเขานอนไม่หลับ คิดถึงอนาคต ระหว่างคุณกับเขา เขาฝัน เขามองวาดอนาคต คิดถึงอนาคต ว่าจะเป็นอย่างไร จะสมหวังค่ะ เขาจินตนาการวางแผนวาดฝัน อนาคตที่สวยงาม ฉันฝันถึงคุณมาก เขาฝันถึงคุณ ฝันมาก แล้วฝันถึงมากเกินไป คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ ถ้าฉันขอให้คุณอยู่ คุณจะไปไหม เขากลัวคุณไปจากเขา คิดถึงคุณ ฝันถึงคุณ ฉัน คิดว่า สิ่งต่างๆจะแตกต่างออกไป ทุกอย่างจะแตกต่างออกไป เหมือนเขาคิดกว้างๆ คิดกว้างไกล คิดสิ่งที่แตกต่างที่มองกว้างๆ กับชีวิตความรัก คุณทำร้ายฉัน คุณทำให้ฉันเจ็บ แต่ไม่เป็นไร คุณคือแสงสว่าง เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เหมือนเขาเจ็บ ไม้กายสิทธิ์ ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ต้องการเหมือนมีเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเขา ระหว่างคุณกับเขา เขากังวล เกี่ยวกับคุณมาก เกี่ยวกับระหว่างคุณกับเขา เขากังวล แล้วเขาก็คิดอนาคตว่าจะเป็นอย่างไร แล้วเขาก็คิดถึงคุณ แล้วเขาก็กังวล จะทำอย่างไร คุณพิเศษมาก เขาบอกว่า มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉันต้องการ เริ่มต้นชีวิตมีครอบครัวใช้ชีวิตกับคุณ แล้วเขาทำให้เขากังวล เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณข้อความจากเขาถึงคุณ เขาอยากบอกว่า ความร้อนระอุระหว่างเรานั้นรุนแรง เขาคิดถึงคุณ ความรักที่ร้อนระอุ คุณพูดถูก คุณคิดคุณพูดนะถูกแล้วที่คุณทำ ฉันไม่สามารถ รับมันได้อีกต่อไป ความคิดถึงความรักที่ร้อนระอุ ฉันไม่สามารถจัดการกับความรักได้ เขารักคุณ ความรักของเขาที่มีต่อคุณเขาไม่สามารถจัดการได้ ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้น อย่างไร ตรงไหน จะเริ่มต้นอย่างไรดี จะทำอย่างไรดี คุณดีเกินไป ฉันไม่สมควรได้รับ น้ำใจจากคุณ คุณดีกับเขา ฉันหวังว่าฉันจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับคุณได้ อารมณ์ครอบงำฉัน อารมณ์ครอบงำเขา อารมณ์ความคิดถึงความรัก ฉันร้องไห้ตอนกลางคืน คิดถึงคุณแล้วก็ร้องไห้ คิดถึงอารมณ์ครอบงำ คิดถึง ทำให้เขาเศร้าร้องไห้ คุณจะให้อภัยความยุ่งเหยิงที่ฉันทำได้อย่างไร เขาบอกว่า ทำไม เขาถึงรักคุณ คู่ควรกับคุณ คิดถึงคุณ แล้วเขาหาคำตอบไม่ได้ แล้วก็ทำไม เรามาดูสถานการณ์ความรักเขาเป็นอย่างไร แล้วเขาคิดถึง แล้วเขาจะทำอย่างไร เป็นอย่างไร สถานการณ์ ความรักของเขา นักวิ่ง ความกลัว เขากลัว กลัวความใกล้ชิด หลบหนี ความยุ่งยาก อยากหนีจากความวุ่นวายนี้ ความทุกข์ความวิตกกังวล อยากให้ความปัญหาจากใจเขาออกไป วิ่งหนี หัวใจกามเทพ เชื่อมั่นศรัทธา ความรัก กำลังจะมาถึง เขารัก เขาเชื่อมั่นศรัทธากับความรัก รักที่มีต่อคุณ ความมั่นคงจะมาถึง อุปสรรคจะหนีไป จะหมดไป ความกังวล ความคิดที่เขาวุ่นวาย แมลงปอ ใจเบา ความเบา หัวใจเบา ความสุข ความรู้ เปลี่ยนสิ่งที่มากระทบ เขาเข้าใจกับความรักมากขึ้น แล้วเปลี่ยนทำให้เขาเบาลงที่จากทุกข์วิตกกังวล ความรักกามเทพ นี่ก็บอก สถานการณ์ความรักเขา การยกระดับมิตรภาพ การพูดคุยดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีต่อคุณ และเข้าใจความรัก สถานการณ์ความรักหัวใจเขา เรามาดูความลับ ความลับในใจเขา หัวใจเขา ความลับที่ซ่อนอยู่ เขาซ่อนอะไรไว้อีก ความคิดความรู้สึก นี่สถานการณ์ความรักเขา สิ้นหวัง ความสิ้นหวัง ความรู้สึกที่ยังวิตกกังวล ฝันกลางวัน จินตนาการเพ้อฝัน กับความรักที่สวยงาม แต่ก็อยู่ในความวิตกกังวล ความรู้สึก อันนี้เขาบอกตัวเขา ความเป็นไปได้ เขาว่าทุกอย่างเป็นไปได้ แล้วก็เสี่ยงต่อการผจญภัย ความร่าเริง มุ่งมั่น เขาจะก้าวไปข้างหน้า เขาไม่ยอมแพ้ การปฏิเสธ ถูกทอดทิ้ง ความกลัว กลัวความรัก กลัวความถูกทอดทิ้ง ความลับในหัวใจเขา สถานการณ์ความรักเขา